เราไม่คุ้นหน้าพนักงานพวกนี้เลย เกิดอะไรขึ้น
มาแล้วเหรอครับที่รัก
ที่รักเหรอ
คุณหิวหรือยัง ไปกินข้าวเที่ยงกันเถอะ
แฟนคุณเน็ตคือคุณซาโอะไม่ใช่เหรอวะ
นี่เธอหุบปากเดี๋ยวนี้เลย
นี่คุณว่าอะไรพนักงานเหรอคะ อย่าไปดูเขาสิ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกครับ
ว่าแต่ พนักงานคนเก่าๆไปไหนล่ะคะ
ฉันเป็นคนไล่ออกเองแหละ จะได้ไม่มีคนหลุดปากว่าฉันคบกับเน็ต ทุกคน ฟังทางนี้นะ ผู้หญิงคนนี้เป็นเมียน้อยของฉันกับเน็ต
นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
นิวไม่ได้ยินที่เราพูดหรอก เนอะนิวเนอะ
ขอบใจมากนะ ที่มาช่วยฉันซื้อของอ่ะ แต่ไม่